โอเคทุกคนหลังจากที่ผมนั้นได้รับความอัปยศเฮ้ยอับ จากครั้งที่แล้วนั้นผมก็จะจำความแค้นที่แบบไม่มีวันลืม กับไอ้เจ้าตัวตาเดียว แต่มีสองหัวใจทุยนะผมแค้นมากแทบ น่าใจเย็นสายเรื่องแก้แค้นไปทีหลังตอนนี้ต้องทำภารกิจผมให้เสร็จก่อนนะซึ่งครั้งแล้วทุกคนผมมีข่าวดีบอกว่าเราได้ผลลัพธ์เราได้มาทั้งหมด2วันนั่นเองทุกคนที่เราชอด มาแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาแก้มือใหม่นะ แก้มือใหม่แล้วมาก็นะผมว่าผมไม่น่าจะเอานี้ต่อนะผมคิดว่าผมอาจจะสร้างแบบใหม่เลยเพราะว่าเราคิดดูอันที่ว่าเราเล่นแบบเดิมที่เราแพ้ไปแล้วเป็นความอัปยศไงทุกคน เรารีใหม่เลยดีกว่านะ มา ใจคอนี่ ว่าจีเนียส ว่าใจคออะไรใจคอ เนี่ยใจคอ ก็ คิดชื่อนี่แบบ genius นะทุกคน คิดชื่อแบบ genius นะอะไรเนี่ย โอเคครับพี่แต่ Hello World สาย นี่ผมอยู่ไหนเนี่ย What โอ้โหที่แรกเกิดมาบนถ้ำเลย สงสัย ไปโดนอุกกาบาตมาแน่เลยโอ้โหสงสัยผมตกจากอุกกาบาตมาต่างโลกฮะ จริงโอ้ เกิดในถ้ำจริงด้วยแล้วข้างนอกก็ดูเหมือนจะเป็น ป่าสนนะมาดูว่าเราก่อนเราจะมาเล่นแบบเซียนอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอะไรเนี่ยนี่มัน ป่าซากุระนี่นะ ป่าแห่งความสวยงามที่เหมาะกับการสร้างบ้านสร้างเรือนหรือสร้างอะไรแต่ว่า ตัวดินสายตู ไม่ได้คิดจะสร้างบ้านสร้างเรือนอะไรหรอกเป็นไงอันนี้ป่าแดงล้อมรอบ ตรงนู้นป่าสนเพราะผมไปฟาร์มป่าสนกันดีกว่า Let's go สาย อ๋อผมก็คือการอยู่ชีวิตรอดให้ได้ถึง100วันซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เกิดที่ไบโอมเทวดาเพราะงั้น อะไรนะแล้วผมก็ลงมาแบบไม่เกรงใจใครเลยดูเลือดผมดิ บ๊ายบาย ที่โหมดก็จำกัดนะเว้ย เป็นไงชึบโอเคมาเรามาแก้ตัวกัน วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับการแก้ตัว เอเดอร์แมนจำไว้เถอะเดี๋ยวสักวันฉันจะแก้แค้นแก จะจำความอัปยศ7ปีใช่ไหม แกทำลายความอัปยศ7ปีฉัน ไม่ให้อภัยแกแน่ช่วงนี้ว่าอย่าไปยุ่งเลยกับพวกมนุษย์แกนโลกเพราะว่าน่ากลัวมากเพราะงั้นเราว่าเราเอาไปจนภัยกันดีกว่ามาทุกคนมาผมกลับมาแล้วผมกลับมาในโหมดเซียนโอเคทุกคนเราจะกลับมาในโหมดเซียนนะแล้วก็ ตอนนี้ผมขอตัดไม้ฟาร์มอะไรก่อนเฮ้ยพวกมันเอาความอัปยศผมไปหมดเลย ว่าเอ้ยมันเอาศักดิ์ศรีไว้หมดเลย <laughs> ศักดิ์ศรี7ปีฉัน อุตส่าห์โม้ตั้งเยอะ โถ่เอ้ยอุตส่าห์โม้ตั้งเยอะสุดท้าย ตาย ให้เป็นท่า แล้วทุกคนมาเดี๋ยววันนี้ผมมาทวงคืนศักดิ์ศรี7 ปีผมแล้ว มา คนดีครั้งแรกผมยังไม่ได้เอาจริงไงนะวันนี้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว ครั้งแรกแค่แกล้งเฉยแค่วอร์ม น้อง ใครหลับคือตัวที่ดูดิผม อยู่มาตั้ง7 ปีมันจะเอาชีวิตได้แค่2 วันได้ไง2 วันก็ตายแล้วไม่อันนี้ผมออมมือนะครั้งแล้วอ่ะนะอันนี้ผมเอาจริงนะถ้าไม่ไปได้ผมอยากเกิดอยู่เกาะใกล้ๆกับเทวดาเพราะผมอยากจะ นั่นแหละ อยู่แถวเทวดาสร้างบ้านใต้นี่ มันดูอันนี้ไปอ่ะ ดูว่าไม่ค่อยปลอดภัย ไม่มีอะไรทุกคนผมแค่เหงาไม่มีอะไรหรอกอยากอยู่กับเทวดาแค่แหละ โอเคงั้นเดี๋ยวผมคิดว่าผมอาจจะหา เกาะลอยฟ้าเทวดาก่อนแถวนี้ลองดูก่อน โอเคดูจากแผนที่นี้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าแถวนี้มี ซากุระเป็นส่วนใหญ่นะก็ ไม่มีเกาะลอยฟ้าเทวดาเลย โอเคดูเหมือนว่าผมจะไม่ค่อยมีทางเลือกอื่นเท่าไหร่เพราะตอนนี้มันจะมืดแล้วแล้วผมก็ ฟาร์มของอะไรแค่นิดเดียวเอง มาเป็นไรทุกคนนี่แหละการเล่นมือโปรทุกคน นะแต่ว่าตอนแรกนี้ผมว่าถ้าเป็นฝ้ายแล้วก็เราคงจะข้ามคืนได้ดีเพราะงั้น แต่ผมไม่มีฝ้ายดิ แย่แล้วสิครับฝ้ายเนี่ยเราสามารถ สร้างอันนี้แล้วก็ข้ามคืนเลยด้วย แต่ไม่เป็นไรฮะ pro player มีทางออกเสมอผมจะหาฝ้ายต่อหรือว่าหานี้หาพวกกลางคืนดีฮะ แล้วหัวคนทุกคนอาจสงสัยว่าอุ้ยพี่เดี๋ยวก็คือมีดง monster มาสิรุมสิกระชากพี่ว่าทำไมพี่ถึงไม่ยอมนอนหรือว่ายอมผิดพูดหรอครับไม่ต้องห่วงครับผมรอดอยู่แล้วครับว่าผมเนี่ยเป็น pro player นะแล้วก็ เล่นเกมนี้มา7 ปีแล้วนะมันก็ต้องแบบว่ามี skill เอาตัวรอดอยู่แล้วนะ อะไรวะเนี่ยเอาล่ะแล้วเพื่อความปลอดภัยนะคนผมทุกคนก็ได้รู้ว่าผมมีคู่ใจอยู่ Let's go สาย เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเจอทุกคนเจอแล้วว้าวเจอเทวดา อุ้ยเจอหมู่บ้านด้วยอุ้ยเทวดาอยู่ติดกับหมู่บ้านเลยอู้ทำเลโคตรดีทุกคน ชาวบ้านบักอะไรกันเนี่ย อุ้ยสวัสดีครับคุณชาวบ้านตอนนี้ผมจะมาอยู่ด้วยนะครับขอจองบ้านสักหลังได้ไหม โอ้โหโอ้โห โอ้โหอะไรนั่นน่ะ มานี่สาย ลงมาชิงเฉียงช่างชี่ไหม โอ้ดีใจใหญ่เลยเหมือนมันเยาะเย้ยนะทุกคน โอ้เหมือนเยาะเย้ยเหมือนเยาะเย้ย อย่าคิดว่าฉันจะไม่แม่นนะ ผมเล่นเกมนี้มันจะโอ้โห โอ้โหกำลังจะโม้ให้ผมได้โม้ก่อนพี่ โหไม่เบยมา นี่อย่าคิดว่าฉันจะไม่แม่นนะบอกเลย โอ้ย ได้โม้กี่โมง ก็กำลังจะโม้เลยแม่งเอ้ย เย้เฮ้ยที่นี่ทำเลดีจัดนะโอเคแล้วก็ปนด้วย ชาวบ้านไม่ว่าอะไรนะเราคนกันเองนะ เราไม่ต้องทุกคนแบบว่า เราไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าถ้าชาวบ้านจะบอกว่าเขาจะให้เราไหมนะเพราะว่าแต่ว่าเพราะเราเป็นคนกันเองฮะ ชาวบ้านให้อยู่แล้วเนาะ เรามันคนกันเองอยู่แล้วทุกคนนะฮะ ชาวบ้าน นี่เขาใจดีจะตายแล้วก็ปราสาทเทวดาเฮ้ยคนดูนี่ดิ มันโชคดีจัดเลยอ่ะมาจากนี้แล้วก็เดินมาไกลตรงนี้เลยแล้วก็มันแจ็คพอตแจ็คพอตทุกคนดู นี่หมู่บ้านเทวดาติดกับอันนี้เลย เชโด นี่ก็ไม่เหงาแล้ว โอเคล่ะตอนนี้ผมก็จะมาคิดกันต่อว่าเราจะไปอยู่บ้านบนนู้นกับเทวดาหรือว่าเราจะลงมาตรงนี้กับอันนี้เอาวัดแต่เฮล แล้วเทวดาไม่มีน้ำปล่อยลงมาเลยเหรอ ลาพันเซลนี่แม่เองนะลาพันเซล เพราะว่าผมอยากจะว่า ช่วยมันดูว่าคนเล่น7 ปีเป็นไง ไอ้เบียงระวังมันจะไประเบิดโชว์พลังให้ดูว่าคนที่เล่นเกมนี้มา7 ปีเขาเล่นไงไอ้ไข่ตุ้มตุ้มมานี่ ตัวจะได้ทำอาหารกินสักทีไอ้น้องมานี่มา หนีไปไหน กลัวคนเล่น7 ปีดิ มานี่ ซ้าย หนีหนีหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอหนีมันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้ว คนเล่น7 ปีอะ เมื่อกี้ทุกคนลืมมาไปซะผมไม่ได้จริง นะผมน่าจะเข้าไปตายครับเพราะผมรู้แล้วมันจะระเบิด ผมตั้งใจเข้าไปตายครับเพราะงั้น ผมยังไม่ได้จริงครับมาเอาใหม่ โอเคทุกคนครั้งนี้ผมเอาจริงๆละโอเคโอเค โอเคนะโอเคนะ โอเคครับทุกคนโอเค มาครั้งนี้ผมเอาจริงๆแล้ว เล่นจริงจังเล่นจริงจัง ติดเล่นเยอะแล้วติดเล่นเยอะแล้วมาจริงจังหน่อยจริงจังหน่อย จริงจังหน่อยสิไอ เราติดเล่นเยอะนะจะเอาความสำเร็จไม่ใช่เหรอ มันเสียเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนมาเดี๋ยวผมตัดไม้สักต้นสองต้นก่อนนะเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาจริงนะคนผมไล่ตัดทุกไล่ตัดทุกต้นเลยนะจริงๆแล้วมันตัดแค่ 2-3 ต้นก็ได้นะเพราะว่า จริงๆเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรไม้เยอะขนาดนั้นในช่วงแรก เอาจริงกี่โมงก็เอาจริงตอนนี้แล้วทุกคนไม่ต้องเอาจริงกี่โมงแล้วตอนนี้เอาจริงตอนนี้แหละมา แต่ตอนนี้ผมจะเริ่มคราฟเป็นขวานใหม่ นะอึ๊บโอเคมาได้ขวานใหม่แล้วผมจะไม่ตัดไม้เพิ่มนะเพราะว่าเรามีเวลาในวันแรกค่อนข้างจะจำกัดนะ โอเคมาเราต้องตอนนี้ต้องไล่เก็บทรัพยากรไล่เก็บอะไรก่อนนะโอเคครับมาตอนนั้นเราก็จะดูภูมิประเทศแถวนี้กันนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตรงนี้จะเป็นป่าไม้ปกตินะก็ผมว่าผมจะเลาะตามไม้ปกตินี้ไป หรือว่าผมจะลงทะเลทรายไปหาหมู่บ้านทะเลทรายดี ผมคิดว่าผมจะลงไปหาหมู่บ้านทะเลทรายดีกว่าฮะลองเอ้ย เข้าไปซ้าย ขอเล่น7 ปีอย่ามาดูถูกด้วย คนเขาเก็บเชอรี่อยู่มาขวางอะไรทำไมตอนนั้นต้องรีบหาแหล่งพักพิงนะฮะหรือว่าฝ้ายก็ได้นะตอนนี้ผมต้องการฝ้ายด้วย ที่หนึ่งก็ดีนะ ฝ้ายมีฝ้ายผมเปล่า ฮัลโหลเวิลด์มีฝ้ายให้ไอ้ป่ะ ตอนนี้ผมว่าตอนนี้ผมไปหาที่แหล่งพักพิงก่อนแล้วแหละมา ไปทะเลทรายนะฮะเราจะไปหาหมู่บ้านชาวมงไอชาวหมู่บ้านทะเลทรายกันหมู่บ้านทะเลทรายแมวๆแล้ว ไม่ต้องอะไรมากละ คิดมาก อย่าเพิ่งคิดมากฮะตอนนี้ต้องไปหาหมู่บ้านก่อนหมู่บ้านน่าจะมีของพร้อมให้เราแล้วครับชาวบ้านเขาน่าจะเตรียมตัวให้เราอยู่แล้วสำหรับผู้ชนภัยที่ผ่านทางมาผู้กล้าที่ผ่านทางมาเขาจะมีแบบอะไรของพร้อมให้ละ อุ้ย คือเราถูกชะตากันเหรอเธอละ เดี๋ยว โอ้ปังดีโอเค เดี๋ยวนะ นี่เราเจอกันอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เพราะผมถูกชะตากับคนนี้มั้ง โอ้ยเทวดา บ้าน่ะนี่นาย แล้วน้ำอยู่ไหนพวก เอาทูน้ำ เราจะเริ่มมือแล้วฮะทำไมผมไม่เจอฝ้ายสักอันเลยเนี่ยผมเจอแต่อันเนี้ยวัชพืชเนี่ย หรือว่าฝ้ายมันต้องแบบว่ามีวิธีเฉพาะตัววะ ยังไงสายเจอกันแล้วเนาะ ไอ้กรีฟีด อ้าวอยู่บนนี้ก็สวยอ้าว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 ทีนี้หนีนะ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวหนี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 เข้าไปหนีเข้าไปนั่นแหละทุกข์ทรมานซะทุกข์ทรมานซะจงกรีดร้องซะ ไม่ฉันกรีดร้องไง ผมว่าผมเสียเวลามากแล้วทุกคนไปเราต้องรีบหาจริงๆจังละ เจอแล้วเทวดา ถึงเขาจะไม่มีอะไรลงมาให้เราแต่ไม่เป็นไรครับนี่ผมจะทางขึ้นดีละมานะมานี่ผมขึ้นตรงนี้แล้วก็ค่อยต่อบล็อกไปก็ได้นี่จีเนียสหน่อยเป็นสาย โอ้คุณจังวะ ทุกคนผมมีสูตรลับนะนี่เวลาเรามีว่าตัวละครที่เราสามารถมีสัตว์ขี่ที่สามารถดีบนน้ำไม่ใช่ทุกคนนี่ครับ นี่ทุกคนนี่อ้าวไอ้เป้ได้เฮ้ยสายอึบโอ้ย ผมเผลอตีลาซัดละ จึ๊บโอเคอย่างงี้จึ๊บโอเค แล้วก็อีกนานลาซัดก็จะกัดผมฮะผมเผลอตีนางละ
เออตีเท่ากับตาย
นี่ไงเอาแล้วลาซัดอย่าทำไออย่าทำไอโอ้โหจะตายเพราะสัตว์เลี้ยงตัวเองไม่ได้นะ7 ปีฮะ7 ปีฮะ7 ปี แม่มันหนาที่สุดในบรรดาเนี่ย มาทุกคนเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาจริงนะ
เยอะไม่เดิม
เมื่อกี้ผมไม่ได้เอาจริงทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งครับอันนี้เอาจริงจริงละอาจจะจริงจริงเลยนะ กี่โมง เอาจริงกี่โมง สาย นะหาหมู่บ้านก่อนนะผมจะได้เปรียบ แน่นอนครับว่าครั้งนี้ผมเอาจริงๆแล้วนะจริงๆจริงเลยฮะว่าไงมาน้ำน้อยโอ้ยน้องเรามากรีดเลยเนี่ยเหมือนพืชเวสซอมบี้อะแต่เป็นไงผมไม่มีเวลาเฮ้ย ครั้งนี้เอาจริงฮะนี่ไงทุกคนเจอหมู่บ้านแล้วซึ่งผมอยู่หมู่บ้านนี้แหละครั้งนี้ผมจะหมู่บ้านนี้ไปหาทัพตัวเองครับเพราะงั้นครั้งนี้ผมเอาจริงแล้วนะฮะ ครั้งนี้มี safe zone ตัวเองแล้วนี่ไงทุกคนผมเจอ safe zone แต่ต้นเพราะงั้นครั้งนี้แหละ ผม เอาจริงแล้ว มีอาหารแล้วซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่จำเป็นต้องว่าเก็บอาหารอะไรมากนะแต่ว่าผมคิดว่าผมอยากจะได้ข้าวมา อันนี้นึงนะข้าวงั้นนะ หมดคำจะพูดฮะ7 ปีนี้ตายเพราะสัตว์เลี้ยงตัวเอง หมดคำจะพูดจริงๆครั้งนี้เอาจริงๆแล้วอันนี้คือ7 ปีของจริงนะทุกคนทุกคนสามารถรับชมตอนนี้เลยครับว่า7 ปีที่ผมมาตอนนี้มันจะเป็นยังไงฮะเนี่ยทุกคนก็สามารถรับชมเลยฮะก็ ส่วนเรื่องก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาทั้งหมดนะทุกคนลืมไปเลยครับว่า มันเป็นแค่ภาพลวงตานะครับ อันนั้นเป็น
เราไม่เห็นอะไร
ตอนผมเล่นตอนปีแรกนะอันนี้ผมเล่น7 ปีหลังนะเราต้องฉายภาพตอนปีแรกก่อนนะนี่ไง อุ้ยเจอฝ้ายด้วยแต่เราเจอหมู่บ้านเราจะเอาฝ้ายมาทำไมวะไอ้แมวเอ้ย ฝ้ายมันหายากขึ้นเหรอเนี่ย พักกับหมู่บ้านเราฮะ ส่วนอาหารพวกนี้น่าจะ ต้องพึ่งอะไรนิดนึงแล้วโอเคส่วนตรงนี้เป็นป่านี้โอเค สารนี้ก็เป็นทะเล ถ้าไปได้ก็อาจจะออกทะเลฮะผมว่าออกทะเลนี่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่แต่ถ้าจะลงไปหาสมบัติใต้น้ำเนี่ยว่าน่าจะเสี่ยงมากๆเลยเพราะว่าปกติผมไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปทุกคนก็ได้รู้ครับว่าประสบการณ์การดำน้ำผมเป็นไงโอเคคนมาก่อนอื่นเสร็จปุ๊บเรามาต้องเลือกบ้านก่อนนะ ว่าอยู่บ้านไหนดีอยู่บ้านนี้นะ เจอละเนี่ยบ้านนี้แหละโอเคเจอละบ้านเราโอเคผมก็จะทำการเก็บของในบ้านเราไปนะก็เก็บของก่อน อันดับแรกก็ต้องเก็บของก่อนนะ มาคุณบิง เอ้ยคุณบิงเข้ามาในบ้านผมได้ไงเนี่ย อันนี้บ้านผมคุณบิงเข้ามาได้ไงเนี่ย งี้ไม่ดีนะครับไม่ดีเลยเว้ยเด็กน้อยมาไหมออกไปจากบ้านตูออกไป ไม่ผมเนี่ยป่าเดียวดายคุณบิงมาทำอะไรบ้านผมออกไป ใช่ครับจริงๆผมเป็นเจ้าของบ้านนี้ครับตื้อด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 ื้อ
ไม่
นะครับก็สำหรับหมู่บ้านนี้นะผมจะทำมันรุ่งเรืองนะครับเพราะงั้นเชื่อใจผมมาดูแล้วก็ ปวดผมขึ้นเป็น หัวหน้าหมู่บ้านที่นี่นะครับผมจะทำให้หมู่บ้านนี้รุ่งเรืองได้เองแน่นอน 100% ไอ้ปูนี่มาได้ไงเนี่ยอีไม่ให้เว้ย ไอ้เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรเนี่ยเมื่อกี้ใครเกิดอะไรขึ้นพ่อค้าเดียวดายมาไอ้พ่อค้าเดียวดายอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรสักอย่างเกิดหลังบ้านนี่เปล่า ไอ้สายชิงเชียงโอ้ยมาลุมครับโดนจะแย่ละผมมาลุมโดนลุมไหมครับนี่คือสเต็ปการสู้ของคนที่เล่นเกมนี้มา7 ปีฮะมาดูนะครับ ปุ๊บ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 ชิงเชียงช่างอุ้ยมันมีคนมันยิงผมด้วยแต่ว่าอะไรครับคนผมเทพอยู่แล้วเพราะงั้นผมหลบได้เมื่อกี้ครับผมหลบได้เน้นๆเลยนะ ฮึบมึชเฮ้ยโรตี หมู่บ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมกำลังประสบปัญหาหมู่บ้านตรงนี้นะผมว่าตรงนี้เราค่อนข้างเป็นที่ที่ขาดแคลนนะก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันป่าแดงอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นแบบป่าที่ว่ามันค่อนข้างจะขาดแคลนอาหารนิดนึงนะเพราะงั้น มันจะเป็นแหล่งหาอาหารหรือว่าหาทรัพยากรได้ค่อนข้างจะน้อยนิดนะมันผมคิดว่าโดยเฉพาะผลไม้เนี่ยผมคิดว่าผมจะลองออกทะเลลองไปดูนะครับ มาแต่ว่าก่อนจากทะเลเนี่ยผมว่าน่าจะจบ part นี้ก่อนนะก็ นานแล้วเนาะนานแล้วมาก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับก็วันนี้เราก็เอาชวดแบบเซียนมาได้เนาะ เจอคนมาสำหรับ part นี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคนก็เรานั้นต้องรีเกมใหม่ถึง3เราทุยไม่ใช่ครับผมอันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกในรอบ7 ปีของผมเลยนะครับคุณผู้หญิงที่ผมว่าผมต้องฆ่าปิดปากแล้ว <laughs> กับเรื่องบ้านเนี่ย ขอโทษคุณพี่ขอโทษเลยขอโทษขอโทษ player ผู้ที่โหดร้ายที่สุด
Nope.
Yeah player ผู้ที่โหดร้ายที่สุด มากลับมาก็เจอใหม่คลิปหน้าครับวันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย Yo Master นะก็เจอใหม่คลิปหน้าครับบนไปคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมก็เจอใหม่ครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากทำชุดด้วยครับก็ และแน่นอนสำหรับใครที่กด ก็สำหรับใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจริงๆนะจะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าไลฟ์สดใหม่ๆของเรานะครับก็จะได้มาคนแรกๆเลยเนาะมาก็มานี่ครับทุกคน กูสมอครับ